สวัสดีครับพี่ๆนะเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับในทริปนี้ ก็พบกับผมอ้าย Fishing Moshi กับ channel ตกปลาเล็กๆของผมอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ต้องขอสวัสดีและขอต้อนรับสมาชิกใหม่ๆนะครับที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาเล็กๆ Fishing Moshi นะครับสำหรับในทริปนี้ผมเองผ่านพี่ๆนาๆมาตะลุยนะอ่างเก็บน้ำห้วยบอนนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่หมายเดิมเลยนะครับเดี๋ยวขอดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับราวๆเกือบๆ6 โมงเช้าแล้วนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ในตอนเช้านี้ก็ตอนนี้ยังมีผมอยู่แค่คนเดียวนะครับผมลงหน้าจุดเดิมนะครับในจุดที่แล้วนะครับหลังจากในทริปที่แล้วนะครับผมเองก็ได้ปลาไปตัวนึงนะฮะจากหมายตรงนี้นะฮะในทริปนี้ก็จะมาลองดูกันอีกสักทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่ผมเองนั้นจะไปตกปลานะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะคุณน้าป้อมนะครับจาก channel ป้อมคนหลังคันนะครับคุณน้าป้อมเองก็ได้ส่ง อาหารนะครับมาให้ผมทดสอบนะครับก็เป็นอาหารตัวนี้ฮะ The Big Fish นะฮะคุณน้าป้อมก็บอกว่าให้เอามาลองหน้าจุดที่ผมมาเปิดใหม่ตรงนี้หน่อยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับให้ผสมตามสูตรตามสไตล์ของผมเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะผสมอาหารตัวนี้ตามสูตรของผมเลยนะฮะก็จะมาลองดูกันนะครับว่าเหยื่อตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับหมายแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปผสมอาหารกันครับผมเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะทำแต้มได้ไหมนะฮะไปครับไปดูกันเลยครับผม ครับ โอเคน้ำปังไผ่เขียวน้ำปังไผ่เขียว น้ำปังไผ่เขียวแล้วนะครับก็เป็นลำนะครับ หลังจากผสมได้ที่แล้วนะฮะ ก็ใส่กล้วยเข้าไปนะครับกล้วยที่ใช้นะฮะ ใส่ไปทั้งหมด4 ลูกนะครับ ก็เอาสภาพนี้เลยนะครับใกล้ๆเน่าเลยนะครับเอาแบบนี้เลยนะ ใกล้ๆเน่าเลย หลังจากที่ผสมได้ที่นะฮะหน้าตาอาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปผสมน้ำกันแป๊บนึงนะฮะ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศตอนนี้เริ่มสว่างมาแล้วนะครับ เริ่มเช้าขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะเอาเบ็ดชุดเล็กมาวันนี้ผมเอาเบ็ดมาแค่6หลังนะครับ มี6ฟุตนะครับ6ฟุต4หลังนะครับ แล้วก็7ฟุต2หลังนะครับ หวังว่า มันคงจะมานะครับสำหรับในทริปนี้ครับ ครับหลังจากที่ผสมอาหารอะไรกันเสร็จเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยครับ ไปดูกันว่าวันนี้จะมานไหม ไปครับลุยกันเลย
ไอ้น้อย ดีครับ โอ้มาอย่าง มาเนาะ
อยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างนั่งเนี่ย
น่าจะได้ปลาครับ
น่าได้ฮะ เนี่ยเนาะพูด
นะ
ว่าอะไร
โอ้ นี่มันกลัวกำเล็ดแต่ลูกว่ามันเรียปลาลีมวะผมก็ปลาจะดูน่ะ ลูกไปที่ปลาลูกไปเนี่ยทำบุญ คลิปหน้าครับ ผมมันแมนเนอร์สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ มันมาครับมันมาขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ มันมาครับมันมาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวน้องมันมานี่เดี๋ยวมาละ เนี่ยต้นหอมอ่อยของแท้
เอาแน่เอาแน่เอาแน่ เอาแน่ไปดึงดังไปดึงดัง
มันขำนะผมว่าไอ้เนี่ย ผมยืนแล้ว ไม่แหลกหมดแล้วอ่ะ ยังไงครับ โชว์ครับโชว์ครับ
โจก่อน
มา เอ้ยมาตั้นอย่างหลิวมาก่อนเลย เอาขึ้นสูงๆหน่อยประมาณนี้นี่ครับ
นี่ครับตัวแรกครับ
ผลงานหลิว ได้ละตัวหนึ่ง
ไม่อยากอ้าง
หลิวนี่เขาท่ากัน ได้ หน้าดินนี่ก็ใจเย็นกันเนาะ นะคือว่ากัน นี่กับคนหลายๆกับม่วนนะ ครับตอนนี้ก็นี่นะฮะมีน้า นี่น้าปี น้าไดรฮะด้านนี้ก็มีนะครับตอนนี้บรรยากาศรอบๆนะฮะ
แป้งขอกระชังหน่อยครับ
ของผมเองก็ กินอยู่นะฮะผมกินอยู่ครับแต่มันกินไม่จริงฮะมันกินประมาณตอดๆรอดูต่อไปครับ ตายตัวอีกนะ ขอยากง่าย นะ เอากระชังกูนะ ปวดบันทึกอ่ะ
โอ้โดนอะไรอ่ะ ฮะ โดนอะไร งับเล่นอ่ะ
เฮ้ยขอดูนะ เฮ้ยเข้าไปได้ไงวะ มานะ แม่งอย่างเจ๋งเลยอ่ะ เฮ้ย เร็วเนี่ย ดูฮะ
โอ้ไม่หัก
แล้ว ไม่รู้ว่ามันเข้าไปได้ไงนะฮะ เนี่ย
มันถ้าเยอะนั่น
มันเข้าอยู่ในตะกร้อผมเลย <laughs> อยู่ในนี้เลยฮะเนี่ยตัวหนึ่ง
อย่างเลย
เนี่ยเห็นเนาะมันเข้าอยู่ในนี้
อ๋อ
มันมุดเข้าไปอยู่ในเพลงอ่ะ
เมียพ่อ
อุ้ย
มันถ้าจะมืดเกิน
กูหยิบซ่าดีกว่า เอาเลย
ได้ไหม สู้ไม่สู้ ก็ไม่รู้สินะ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วฮะ ตอนนี้ก็ผมยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยครับ ทางด้านนี้ก็ เหมือนกันนะครับ ทางด้านนี้ก็มาได้เลยนะฮะ ได้ปลาแต่เช้าไปคน 2-3 ตัวนะฮะ ถ้าเป็นสปิวและริวนะฮะ จะกินอยู่นะฮะ แต่ถ้าเป็นหน้าดิน มีของผมด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านนู้นนะฮะ ก็บักกินเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันนะฮะ แต่ปลาต่อตลอดเลยนะครับ การเบ็ดแบบนี้ฮะ ตลอดเลย แต่กระดิ่งไม่ยอมดังฮะ จะลองดูกันต่อไปนะครับ ว่าช่วงตอนบ่ายๆนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ หวังว่ามันคงจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะสำหรับ ในช่วงบ่ายๆร้อนๆแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆครับ นี่นะครับหน้าเขื่อนคนเยอะมาก
แล้วเหตุการณ์การเข้าจากรถ มีอยู่อ๋อนั่นมันมอง
หืม
สายย้อนนะไหมครับ
เราเมื่อกี้นะ มันตึกแล้วสายย้อนเลยอ่ะ ไอ้หนอนมันดึงอ่ะตึกสายย้อนเลยครับ ใช่ไหม
อย่างเงี้ยไหมอะ หย่อนไม้ที่น่ะ
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
โอ้โหเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเนี่ยของแท้
ไปแล้ว อันมาอันมาติ๊กมันปลาเขาต่ออันมา ไปยัง
คลิปเราคอ
ไปยังไปยังอันมา อันมาอันมาก่อนอันมาก่อน
มัก
เชิดเชิดเชิดหัวไปเลย เอ้ยยะ อ๋อ สวยอยู่สวยอยู่บอมไปเชิดหัวไว้อะเกือบดีมึง
อย่า
โฟมเม็ดน้อยเม็ดใหญ่ เอากิมก่อน อ่ะบอม เอากิมอ่ะบอมกิม
ถ้ามีช่วงทำกินลงเลยนะ
เอากิมไหม กิมมีห้าบอม มือไม้สั่นอยู่ได้บอม ออกจากปากฟางอ่ะ เนี่ยไอ้น้อยหัวฮ้อนแล้วเนี่ย อ่ะ นี่ครับ
นี่ครับประมาณตอนแรก
<laughs> เออนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถึงตาไอ้น้อยก่อน
ลงน้ำแล้วเนอะอังโก
รอก่อนรอก่อน นี่กำลังใจมาแล้ว
เพิ่งเอาลงตะกี้เนี่ย ฮะ
แว่งเนี่ย
เอาโดนอ่ะ
ได้
โดนไปดูอย่างเงี้ย
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย
โดนว่ะ
อย่าไปได้ไปได้จะโอ้ดึงถูกที่อ่ะ ตั้งไหนตั้งนี่หัว
ไม่โดนไม่โดน
ตั้งไหน จะล่ม
ไม่โดนว่ะ มาเนาะนั่งพอกันสองสามรอบ
ตรงนี้เหรอ เอาหนึ่ง
มีเสียงละเงียบปิ้งละมือ
หายไปหน้านะ
เลย
ถ้าปลานะ ไปหน้าน่ะ
ใจละใจละ เริ่มละเริ่มละ เริ่มมโนกันไปใหญ่ละ
อยู่บนได้เลยอ่ะ
อยู่ไปได้กันสักคนเลยอ่ะ โนกันไปใหญ่
แน่หรอ ไขมัดคอน่าเกลียดขนาดละ
ตอนนี้นะฮะใกล้ๆ3 โมงแล้วฮะ ผมเองก็เจอความจริงที่โหดร้ายครับ เห็นตรงนั้นไหมฮะ ด้านนู้นนะเห็นคุณลุงท่านนั้นไหมฮะ กำลังใส่ข่ายครับตั้งแต่ด้านนู้นนะฮะ ลากลงมานะฮะจนถึงตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ กำลังใส่อยู่เลยนะฮะ ตอนนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะฮะ ก็นี่นะฮะหน้าปีอยู่นี่นะครับด้านหน้าเขื่อนนะฮะมีนักตกปลาหลายท่านมาก เยอะแยะเลย นะฮะข้างหน้าเขื่อนนะฮะ แต่ตรงกลางเขื่อนก็นะฮะ สะพายแน่งกันนะฮะใส่อย่างนี้เลยฮะ ไม่ต้องถามสุขภาพ ไม่ต้องทำประกัน กลางวันแสกๆนี่แหละครับ นี่แหละฮะ มันเป็นแบบนี้แหละฮะ นะฮะโอกาสที่ปลาจะกินก็จะน้อยฮะ แต่ก็เป็นไรฮะเราจะลองสู้กันต่อไปฮะเขาใส่เขาก็เป็นวิถีชาวบ้านของเขาฮะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ เราได้แต่นั่งมอง แค่นั้นนะฮะ นั่นมันดังแห่เบาหมาเอานะ เขาหูกันอยู่อะ
ฮะ
นี่น่ะนี่
เอาละเนี่ย
เอาโล
แน่นอนอะ
ติดละ ฮะ
สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นมันหลุดไป
แล้ว โอ้ขนาดนั้นไม่ติดให้ คลายก่อนนะ หย่อนแล้วคิดดึงไปแล้ว
แล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้ว โอ้ ไหนนิน
นี่เปิดเบรกเปิดให้เนี่ยอัดให้เดียวอัดตรงรุ่นแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
สายเดียวบอมเลยป่ะ มาแล้วโอ้ย
ไปหมกกันละ
อันนั้น ได้มาแล้วครับ ประมาณตัวแรก กว่าจะได้เกาะเมื่อแรงแล้วครับ ไซส์ประมาณขนาดนี้เลยฮะ โอเคฮะไซส์สวยๆเลย เกือบไปละ ว่านะตั้งแต่เปลี่ยนก็กลัวเสียโอกาสอ่ะ
น้อยน้อย
ก็จะหล่นไปละ อันนะ ปึ๊บ ว่ายไปใส่แน่งอีกแล้ว ไปอีกแล้ว ทั้งวันนะแบบเนี้ย ทั้งวัน เยี่ยมไปเลย กายหน้าเบ็ดไปไปมามาไปไปมาลากแหน่งขึ้นล่องขึ้นล่องฮ่าเบ้ย อูยากหน่อยแต่เป็นยัง ถือว่ามาพักผ่อนชมภูเขาแล้วกัน
เอาเลยเนี่ยเอาเลย ไม่ติดเหรอ
ไหนวะ
อ้าว มาตีคันนี้แทนเนี่ย
ตายใครพูดอยู่เนี่ย
สวยงามมาก
นี่นะครับ ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นนะครับ นี่ฮะ ผมเองก็ได้ปลาเป็นตัวเดียวนะครับ นี่ครับบรรยากาศณปี ด้านนี้นะครับ นานาก็ทยอยกลับกันแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าหลิวกับสปิวได้เยอะไหม นะครับพอหน่อยเหรอที่น่ากลัวครับ
นะครับ
นะครับได้ 2-3 ตัวครับแต่เป็นปลาแต่ไซส์สวยๆอยู่ฮะ ของผมเองก็ได้ไปตัวเดียวนะฮะด้านนี้ กำลังอ้าวโดนซะแล้ว นะฮะคุณลุงท่านนู้นก็อยู่นู่นครับกำลังเก็บแน่งอยู่ นะฮะ เดี๋ยวจะอยู่ต่อกันอีกสักหน่อยครับ เราค่อยกลับกันนะฮะเป็นบรรยากาศสวยๆเลย
Here we go.
ไม่น่าไปเองนะ ดูนะมันอยากจะมา
ให้ลำเหลือให้เอาออกให้เสี่ยงอีก
สามสหายมันนั่นมาก็เรียบร้อยแล้วกัน
เมื่อกี้
จะมาเดินมันเหลือนี้
นี่ครับ ฝีมือเราทั้งนั้นครับ
และแล้วนะครับก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันนะครับก็สำหรับในทริปนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกและเหนื่อยล้ามากๆเลยนะครับสำหรับการเดินทางมาในครั้งนี้นะฮะในครั้งก่อนนั้นก็ยังพอได้ตัวนะฮะครั้งนี้เจออุปสรรคเยอะเลยนะฮะปลาก็ไม่ค่อยเข้านะฮะแถมก็ยังมีคนเอาแน่งมาขึงครับข้ามไปข้ามมานะครับ สำหรับในทริปนี้นะครับผมเองก็ไม่ได้ตกอยู่คนเดียวนะครับเลยจึงทำให้ทริปนี้มันสนุกนะครับนี่ครับ น้าๆที่มาตกด้วยกันนะครับก็อยู่ด้านนี้หมดเลยนะฮะนี่ฮะ ด้านนี้หมดเลยนะครับน้าๆก็ได้ปลาไปคนละ 2-3 ตัวนะครับผมเองก็ได้ปลาไปทั้งหมด3ตัวนะฮะได้จากชิงหลิวนะฮะชิงหลิวของน้าๆนะครับที่ผมยืมไปก็ได้ไป2ตัวนะครับแล้วก็ได้ปลาใหญ่ไปปลานิลไซส์สวยๆไปตัวหนึ่งนะครับสำหรับในทริปนี้นะฮะ ผมก็กะว่านะครับในครั้งหน้าก็จะมาลองดูกันอีกสักทีในหมายนี้นะฮะสำหรับในทริปนี้เดี๋ยวผมเองขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแต่ก่อนที่ผมเองจะจากท่านผู้ชมไปนั้นผมเองก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับรวมถึงผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนให้การกดติดตามกด Subscribe ให้กับ Channel ตกปลาเล็กๆ Fishing Moshi ช่องนี้เสมอมานะครับทำให้ผมมีทุกวันนี้ได้นะครับแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ